สวัสดีครับเศรษฐีคริปโตทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยังคงมีข่าวมาเล่าสู่ฟังเช่นเคยนะฮะ จาก Investing นะครับ สยามบล็อกเชนนะที่เขาทำงานร่วมกันเนาะ จิมเครเมอร์ชี้ตลาดคริปโตจะอยู่ในโหมดขาขึ้นไปอีก 2-3 เดือนครับ ตลาดคริปโตจะอยู่ในโหมดขาขึ้นครับ อีก 2-3 เดือนฮะ ชิบะอินุครองอันดับ 2 โปรเจกต์คริปโตที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ เอลซัลวาดอร์ผ่านร่างกฎหมายคริปโตใหม่จ่อเปิดขายพันธบัตรบิตคอยน์ <laughs> ชุมชน Twitter เชื่อว่าหาก Ripple แพ้คดีต่อสู้กับ SEC วงการคริปโตอาจเกิดการนองเลือดครั้งใหญ่ โอ้โหนะฮะ กูรูไทยชื่อดังครับ ลุงโฉลกส่งสัญญาณขาขึ้นครับ ลุ้นเก็บ กำไรบิตคอยน์ระยะยาวที่ 21,800 ดอลลาร์ครับโหลุงโฉลกบอกแล้วครับ ดังนั้นเนี่ย เตรียมรวยแล้วครับ เตรียมรวยแล้วครับ เราเศรษฐี บิตคอยน์ท่านนะครับ กลต.เตรียมสอบซิปแม็กเพิ่มเติมเกี่ยวกับการละเมิดกฎคริปโต 1 ปรมินทร์ผู้สร้าง เหรียญ ฟิโรลั่น halving บิตคอยน์ครั้งต่อไปจะไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็ เป็น ความเห็นจาก ผู้รู้และผู้สร้างนะครับ Binance ได้รับไฟเขียวจากหน่วยงานกำกับดูแลในสวีเดนเปิดให้บริการเป็นประเทศที่ 7 ยุโรปนะครับ ราคา AVAX พุ่งแรงเกือบ 35% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาหลังมีข่าว ประกาศจับมือกับ Amazon นะครับ เป็นยังไงเอ่ย มาดูกราฟกันนิดนึงนะครับAVX เหรอเดี๋ยวนะ AVX AVX อุ้ยเดี๋ยวนะ คริปโตครับ AVAX พุ่งเลยเหรอครับ พุ่งเลยแต่ว่า โอ้โห ขึ้นมา แล้วโดนเทขายตอนที่มันชนเส้นค่าเฉลี่ย200 วันพอดีครับ ก็ ยังไม่ชัดอ่ะเนาะ ถ้ามันเคลียร์นี้ได้ครับถ้ามันเคลียร์ แท่งปิดวันนี้ได้ครับ แล้วก็ข้ามเส้น200 วันผมว่าน่าสนใจนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ชัดครับ รอดูอีกวัน2วันแล้วกันครับ ตอนนี้น่าจะ ได้ ข้อสรุปที่มันชัดเจนมากกว่าเนาะ บิตคอยน์พุ่งแตะ 18,000 ดอลลาร์อย่างรุนแรงครับ BTC อย่างรุนแรงเลยเหรอ <laughs> อ๋อพุ่งแตะ 18,000อ๋อเดี๋ยว USD สินะ BTC USD ไหนวะนี่ครับ 18,000 อย่างรุนแรงเลยทะลุแล้วเนี่ยชนแล้วเนี่ยครับแต่ว่า ไฮเดิมอยู่นี่เนาะนะฮะ ก็ว่ากันไปนะฮะ ผมคิดผมไปเจอข้อมูลของ Trading View ที่น่าสนใจนะครับ มันมีหน้าหนึ่งที่เป็นหน้าของ cryptocurrency นะครับ แล้วก็ มีเมนูที่ว่า Gainer นะครับ ผมว่าน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวดูกราฟกันนะครับ มีหลายตัวที่เป็นเหรียญครับ เป็นเหรียญที่ มีการฟื้นตัวทำต้นเทรนด์น่าสนใจอย่างเช่นตัวนี้ครับ Fox USD นะครับ Fox USD เนี่ยก็มีการ มีแท่งเรียกแขกครับ1ครับ volume เข้าเนาะ1ครั้งที่แล้วเนี่ย volume เข้าแล้วก็โดนเทขายแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ครับ volume เข้าแล้วก็ไปต่อครับ แต่ประเด็นคือเส้น200วันนี่แหละเป็นตัวเป็นแนวต้านเนาะถ้าจะรู้ได้ถึงว่าน่าสนใจนะ Fox นะฮะ นี่เป็นกราฟ Fox USD นะครับ แต่ก็เป็น โอ้เป็นการขึ้นที่แบบว่า น่าสงสารเหมือนเนาะมัน <laughs> เส้นทางมันแบบโอ้ช่างดูแบบ เป็นเส้นทางชีวิตจริงครับมันลงมาหนักมากเลยเนาะ แต่มีตัวหนึ่งครับผมว่าน่าสนใจกว่าคือ BIG ครับ BIG เขาเรียกว่า Bridge Oracle เหรอครับ Bridge Oracle เนี่ย นี่ครับโอ้โหเพิ่งเข้าใหม่นะเพิ่งเข้าใหม่ แล้วก็ทำตัวดีมากครับเนี่ยฮะ ราคาทะลุทำ all time high ได้ครับเมื่อวานเองครับวันนี้ก็มีการดันขึ้นไปแล้วก็โดนเทขายครับ take profit นะฮะ ผมว่าทรงแบบนี้น่าสนใจนะ คือ มันลงมา retest ใช่ไหม เมื่อวานทะลุ ลงมา retest แล้วก็เด้งกลับแบบนี้ผมว่า แต่ราคาถูกจังเลยวะ ราคากี่ คิดเป็นเท่าไหร่เนี่ย USD อ่ะทำไม 0.000 นะครับ เอา USD ไว้ แล้วยังไงอ่ะ แล้ว stop loss ตรงไหน โอ้โห <laughs> ปัญหาคือ ราคามันถูกมากครับ แล้ว stop loss นี่ผม ไม่เสี่ยงครับผมว่าน่าจะมากเกินไปด้วยซ้ำไปเนาะ แบบนี้ต้องซื้อน้อยจริงๆครับถึงจะปลอดภัยเพราะว่า คือเราอาจจะมองในแง่ดีว่ามันจะขึ้นวิ่งขึ้นนะแต่ว่าถ้ามันเป็นแง่ร้ายมันจบรอบแล้วเทคร่วงลงมานี่ การซื้อเยอะนี่ก็เป็นการฆ่าตัวตายเหมือนกันนะถ้าราคามันจบรอบนะฮะ LRY ครับที่ติด gainer top gainer นะครับ นี่ล่ะ ก็มีการฟื้นขึ้นคล้ายๆกับตัวแรกเนาะเนี่ยดันขึ้นมาทะลุก็ได้ครับ แต่มันเป็นอะไรที่ 0.002 เลยครับ ก็ ส่วนใหญ่หุ้น เหรียญคริปโตที่มันวิ่งแรงนะ มันจะเป็นเหรียญที่ราคาถูกครับนะราคาถูก อารมณ์ประมาณว่ามันถูกปั่นนะเนาะ นี่เป็นตัวที่เรียกว่า PIVX นะครับ ก็ ออกแนว 1 2 3 4 ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ ยังดูไม่ค่อยสวยเนาะ อันนี้คือ LCX นะครับ ก็เหมือนกับคริปโตตัวอื่นครับที่โอ้โหลงมาหนักมากครับ แต่ก็ฟื้นขึ้นมาได้เลยนะเนี่ยฟื้นขึ้นมาจาก มันก็น่าสงสัยนะเพราะว่า นี่ครับมันมีการดันขึ้นมา ทะลุกรอบสะสมได้นะฮะ จัดว่า ผมว่านะ ถ้าอยากจะเล่นรอบใหญ่จริงๆคุณต้องหยอดอะผมว่าต้องหยอดอะ หยอดแบบ คือ ยังไงกระจายความเสี่ยงไหมครับกระจายความเสี่ยงสมมติคุณมีสัก 10,000 บาทเนี่ยก็หยอดสัก เหรียญนี้สัก 1,000 เงี้ยเหรียญนี้1,000 1,000 คุณอย่าคิดว่าการหยอดแบบนี้จะไม่กำไรเยอะนะ ผมเคยทำครับ ผมเคยทำช่วงก่อนที่คริปโตจะวิ่งแรงนะผมหยอดตัวละพันตัวละพันตัวละพันครับ เชื่อไหมครับว่า มันวิ่งทุกตัวนะวิ่งทุกตัวเลยแล้วกำไรในแบบที่ 5-6 เท่าอะครับ เป็นการลงทุนที่ผมว่ามัน โอเคละอาจจะ ไม่ได้รวยในแบบที่ไม่ได้กำไรในแบบที่ทำให้ชีวิตมันดีขึ้นแต่มันทำให้รู้สึกว่าโอ้กำไรนี่แบบที่ กำไรมันดีมากอะกำไรมันดีนะครับในคือถ้ากล้าขายนะก็กำไรดีนะครับเนี่ย ผมว่าตัวนี้นะ LCX นี่ก็ กำลัง เริ่มทำต้นเทรนขาขึ้นได้ดีครับได้สวยนะฮะตัวนี้เนาะ ต่อมา CFG ก็เป็นไงเอ่ย เป็นการฟื้นเนี่ยพวกเนี้ย โอ้ โอ้ย ก็ คือถ้ามองในแง่ของในทฤษฎีของ Wyckoff AQ แล้วมาจับมันก็สปริงครับตรงนี้เป็นสปริงดันขึ้นมานะครับ ถ้ามันเป็น volume เยอะๆแล้วเขียวยาวนะจะเป็นการขึ้นที่ น่าสนใจไม่น้อยนะครับ แต่มันเคยทำครั้งหนึ่งนะทางนี้เห็นไหมครับว่าเนี่ยมันทะลุได้ครับ Sign of Strength แต่ว่าจากนั้นก็โดนเทขายลงมานะดังนั้นเนี่ยมันก็ ไม่แน่นอนนะไม่แน่นอนนะดังอย่าไปแบบ เดี๋ยวปล่อยคือสำหรับผมนะผมไม่ค่อย จริงจังกับ ไอ้วงการ cryptocurrency เท่าไหร่มันดูแบบ มันมีความเสี่ยงมากเกินไปอะเนาะ AVX อ๋อให้ดูเมื่อกี้ครับที่ว่ามีข่าวมีเนาะ ก็มี volume เข้าครับก็มี demand เข้าแต่ว่า ยังไม่ผ่านเส้นค่าเฉลี่ย200 วันนะครับ PNG USD เอ้ยอันนี้ใหม่อ่ะ PNG USD เพิ่งเข้าใหม่ครับแล้วก็มีการฟื้นตัว นี่วันนี้ผมว่าแบบพวกเข้าใหม่แค่ผมว่าน่าสนใจเนี่ยมันข้ามนี้ได้เนาะ ข้ามนี้ได้แล้วก็ทะลุเนี่ยผมว่าเจ๋งเลยว่ะตัวเนี้ย แพงโกลินเนาะ PNG USD ครับเนี่ยตัวนี้ครับ น่าสนใจนะ กำลังฟื้นจากขาลงได้นะครับกลับตัวจากขาลงนะ MFT ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะดูกราฟดิ ขยายใหญ่หน่อย ราคามันก็ 0.009 เหรอ ไม่ค่อยสวย WICC ไหนกราฟเป็นไงบ้างโอ้โห ลงทุเรศจริงเนาะIHC เฮ้ยนี่เข้าใหม่ครับนี่เข้าใหม่นี่เข้าใหม่ นี่ครับ ราคาลง เริ่มต้นที่โอ้โหอะไรวะเนี่ย 0.00001 10 ยกกำลัง 5 เลยครับแล้วก็ ต้องข้ามไม่ได้ครับนะฮะข้ามไม่ได้ ให้ลองคิดแบบนี้วะ ลองคิดแบบว่ามันเป็นเหมือนกับหุ้นเศษสตางค์เราครับ คุณหยอดซื้อสัก1,000 บาทเนี่ยถ้ามันวิ่งสัก10 เท่าก็กลายเป็นหมื่นนะ แล้วคุณซื้อสัก10 ตัวเนี่ยกลายเป็นแสนได้เหมือนกันนะ คือ จากแนวคิดผมที่ตอนนั้นผมเล่นคริปโตนะ ผมมีหลักหนึ่งคือว่า ถ้าอะไรก็ตามที่ผมไม่รู้จักอ่ะผมจะซื้อน้อยสุดเท่าที่ผมจะยอมเสียได้ครับนี่ผมใช้หลักการนี้นะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเป็นผมผมซื้อแค่1,000 บาทเลยครับ1,000 บาทเองคือยอมเสียได้ก็ทำมันไปก็ดีครับได้กำไรไปก็เก็บกำไรไปอย่างนี้จะดีกว่านะ แต่ผมจะไม่ยอม ซื้อในสิ่งที่ผมไม่รู้จักด้วยเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะมันเกินไปมันเกินกว่าสิ่งที่เรารู้ไงนี่เป็นหลักการผมดังนั้นเนี่ยผมว่า ถ้าคุณจะเล่นหุ้นพวกนี้นะก็เนี่ยถ้าเลือกนะเหรียญนะผมว่าเลือกเหรียญที่มันแบบนี้กว่า มันยังคงอยู่ในทรงขาขึ้นที่สวยแล้วมันก็มีการกลับตัวพร้อมเป็นขาขึ้นดีกว่านะผมว่านะ ความเสี่ยงน้อยกว่าครับตัวไหนที่คุณติดดอยก็ติดดอยไปครับอย่าไป สนใจมันครับเสียแล้วเสียไปครับเงินมันก็แค่นั้นแหละ เงินมันก็เป็นเพียงแค่ เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับพาหะที่นำพาเรา ไปสู่ความมั่งคั่งเป็นเหมือนเบี้ยตัวหนึ่งครับมันไม่ใช่ตัวคุณหรอก ตัวคุณคุณก็ต้องมีการแบบ ปรับปรุงแนวทางการลงทุนต่อไปให้มันดีขึ้นให้คุณแบบเฮ้ยตัวนี้สวยนะ SD เนี่ย SD USD ครับ นี่ครับ นี่ โอ้โห สวยครับสวยนี่สวยเลยครับตัวนี้สวยมากเลยครับ SD USD ครับ ทำอะไรวะเนี่ย ไม่บอกเลยข้อมูลไม่มีเลยนะครับ เนี่ย หลายตัวครับฟื้นโอ้ ไม่เร็วไม่เร็วเดี๋ยวผม ซื้อได้ที่ไหนบ้างวะเนี่ย <laughs> หยอดหน่อยสัก1,000 บาทนะครับ <laughs> ตัวละพันตัวละพันนะ โอ้วันนี้ส่งทุเรศเลยครับ อีกสักตัวสองตัวแล้วกันเนาะ ฟินิกครับ ฟินิกนี่ ก็มีใช้ได้นะเนี่ยนะ ฟินิกซ์PHBUSD ครับ ก็จัดว่ามีความแข็งแรงนะ ดันขึ้นไปย่อลงมา หยุดลงที่เส้น200วันแล้วก็ดันกลับไปใหม่นะครับแบบนี้เนี่ยนะ จำหลักการของลุงจโลกไว้นะว่าหุ้นที่มันจะซิ่งนะมันจะเป็นขึ้นเนี่ย ดันขึ้นย่อลงมาดันขึ้นย่อลงมาแล้วมันจะเป็นลักษณะของ wave ที่มันย่อแบบย่อนะเนี่ย หนึ่ง wave 2เล็กลง wave 3เล็กลงครับจากนั้นถ้ามันทะลุได้นะมันจะไปแรงครับพวกนี้นะเนี่ย ไอเดียจากลุงฉลกนะฮะให้เครดิตท่านเลยครับSwatch สวัสดก็ไม่มีอะไรเนาะ ไม่เร็วนะครับไอตัวเหรียญคริปโตตัวเล็กๆเนี่ย ผมว่ามันเหมือนกับว่ากำลังมีการ เข้าเก็งกำไรอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจ ผมเคยทำคลิปหนึ่งคุณจำได้ไหมคลิปที่มันเป็นข่าวคริปโตที่บอกว่า มันจะมีเหล่าบรรดาวาฬที่เขามีเงินเยอะๆครับที่เขาได้กำไรจากคริปโตเขาก็จะไปหา ไปกว้านซื้อไอ้เหรียญคริปโตแบบเนี้ยที่ยังไม่มีชื่อเสียงครับ เขาซื้อมาเขาเก็บไว้ครับสะสมไว้นะถึงจุดนึงอ่ะ ระหว่างนั้นอ่ะเขาก็จะมีการสร้าง story ขึ้นมาครับว่าเฮ้ยว่า เหรียญตัวนี้นะมันจะมีอนาคตอะไรยังไงแล้วเขาก็ ถึงเวลาหนึ่งอ่ะถ้าเขาเก็บ เขาสะสมเหรียญนั้นจนเต็มคลังแล้ว เขาคิดว่าได้เวลาที่เขาจะปั่นนั้นเนี่ยเขาจะปล่อยข่าวครับว่า เหรียญตัวนี้นะมันจะมีอนาคตแบบนั้นมันโน่นเนี่ยมี story นะนั่นแหละครับ พอเขาปล่อยข่าวไปครับสังคมรับรู้มันก็จะปั่นครับปุ๊บปุ๊บไปเลยครับนั่นน่ะตอนนั้นแหละครับ กำไรจะแบบมหาศาลครับนี่เป็นหลักการที่ผมคิดว่าการปั่นราคาคริปโตจะเป็นเหมือนกับที่หุ้นทำครับดังนั้นเนี่ยผมว่านะ ถ้าคุณจะ เล่นกำไรจากการปั่นราคาคริปโตครั้งต่อไปเนี่ย เลือกที่มันมีการนี่นะ การฟื้นตัวจากการสะสมขึ้นมาได้ครับก็ไปศึกษานะ Wyckoff accumulation นะครับเนี่ยนะให้ท่าน search ดูนะ Wyckoff accumulation YCKOFF Wyckoff logic นะครับ Wyckoff method ก็ได้ครับเนี่ยฮะ ก็จะมีหลักการพวกนี้ครับนะฮะ นี่ครับ ก็ไม่ค่อยดูเนี่ยหลักการนี้ประมาณนี้ครับ มันมีการย่อลงมาซึ่ง ตามทฤษฎีนี้มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เดี๋ยวคุณดูคลิปผมละกันเดี๋ยวผมจะทำให้ท่านดูว่าแบบไหนเป็นเนี่ยตัวอย่างเนี้ย ง่ายๆครับ มันจะมีกรอบการบีบตัว ที่โซนล่างใช่ไหม แล้วมันทะลุได้พร้อมวอลลุ่มครับเนี่ยมันจะ ความเป็นจริงจะเป็นงี้มันจะชัดเจนกว่าเนาะนะฮะ ก็นี่ครับนี่เป็นทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับ ข่าว Bitcoin Crypto นะครับก็คริปโตหลายตัวครับเริ่มที่จะ ทำต้นเทรนด์นะครับก็ลองศึกษาดูแล้วก็ แย่ซื้อดูครับนะฮะไม่แน่นะมันอาจจะเป็น สินทรัพย์ที่ทำเงินให้ท่านในปีนี้ก็ได้นะครับตอนนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ